อ่ะนัตตี้
พานาเต้
ขอบอกว่าเด็กคนนี้
รอฟังยังไงบ้าง
คือด้วยความจริตหรืออะไรคือรักมันนะเห็นแล้วก็อยากขยำมันน่ารัก
เออน่ารัก
มัน แต่มัน
เป็นประสาทด้วย
ถนอมดูไว้คนหนึ่งเถอะ
แต่แบบมันน่ารักจาก
สมาธิสั้น
สมาธิมันเด็กมาก
อืม
แต่มันน่ารักจะดุมันก็เห็นหน้าแล้วก็ อยากจะ
โดนก็สอยไปแล้วหนึ่งวันในคลาส acting คือมัน สมาธิสั้นไม่เชิงว่ามันเป็นแบบเหมือนห่วงตัวเองอะสร้างเกราะให้ตัวเองเหมือนแบบฉันจะเป็นคนแบบนี้ฉันเป็นคนตลกนะฉันเป็นคนแบบ
อืม
need attention ค่ะ attention please อย่างเงี้ย
แอบขี้เกียจไหมเออใช่ attention please เพราะว่าตอน
อืม
sit up เนี่ย
ต้องอยู่ใกล้
คือถ้าเมย์ไปอยู่ข้างหลังเลยนะทำได้
อืมอืม
แต่ถ้าไม่มองหรือแบบไปดูคนอื่นก็แบบ
ปล่อย
น้องก็แบบ
อืมอืมอืมคือเหมือนแบบอย่างเหมือนเขาสนุกอะนึกสนุกที่มา AF อะค่ะแต่
อืมไม่หมดยังไม่เห็นทางในอนาคต
เหมือนนึกสนุก แต่พอหลังจากที่โดน มรสุมชีวิตไปช่วงหนึ่งเนี่ย
นะ อ่าอ่า
ก็รู้สึกว่าอ๋อนี่ฉันต้องทำจริงๆแล้วล่ะ
อืม
คือง้อว่าตอนนี้เขาค่อนข้างเข้าใจแล้วว่าเขาต้องทำจริงๆแล้ว
ใช่ใช่เห็นไหมเพราะนั้นพอหลังจากวันที่มีคุยคุยอะพอไปเรียนเต้นกับครูน้ำหวาน
ค่ะ
มันก็ตั้งใจมากเลยนะ
ทำได้ดีด้วยนะ
อืมอืม
เออแล้วมันร้องดีขึ้นเลยอะ
อืม
เป็นคำเลยอะเสียงมาจากไหน
ตั้ง
แต่วัน
acting ก็ตั้งใจ
นี้ก็ตั้งใจนะวันนี้ก็ตั้งใจแบบ
ใช่
ไม่แต่
คือ
แต่โดนไปรอบนึงประมาณแบบ
อืม
ต่อรองอะต่อรองนิดนึงต่อรอง
อืมอืมอืม
แต่คงรู้แล้วล่ะต่อรองไม่ได้แล้วล่ะ
ไม่เอาแขนได้ไหม
ไม่เอาแขนได้ไหม
อะไรอย่างเงี้ยนะ
ดีมากเลยนะแสดงว่าเจอหลายคลาสแล้วมาร้องไม่มีปัญหา
แบบไม่ได้ เหรอ
เหมือนนงเนี่ยโดนมาแล้ว
อืม
คือแบบดีอะค่ะแล้วพอเต้นแล้วก็ร้องดีขึ้นอะ
อ่า
เออ
พอเขามีท่าเต้นแล้วใช่ไหมคะ
เออเหมือนเขาจริงจังเขาแบบ
ใช่
เอา
รู้ว่าเขาจะทำอะไร
เออ
คือยังไงรู้ไหมตอนที่เขาอยู่ในคลาสเนาะเนี่ยเราให้เอาไออารมณ์ของความแบบ
เออ
ควักหัวใจออกมาอะไรเงี้ยสีหน้าอารมณ์เขาได้หมดเลยนะแต่ร่างกายเขาไม่ได้
ตัวเอง
อืม
ร่างกายเขา
ถ้าเด็ก
งองแงงงองแงง
ไม่สามารถ เขามันย้วยไปหมดเลยอ่ะแล้วเราก็เลยบอกว่าเนี่ยต้องปรึกษาครู physical ครู dance นะคุณแล้วมันจะทำให้ ตัวคุณ
โอเควันนี้โอเค
ดี
ก็ตอนที่เขาเข้ามาเรายังคุยกันเลยบอกตายเดินยังไม่เป็นเลย
เริ่ม ใช่โอ้
เออใช่ทักกันหมด
วันแรกคือชัดเจนเดี๋ยวต้องมีทัก
แบกเตามาด้วย
น้องอย่างนี้เลยคือครูกุ้มใจมากน้องเดินอย่างนี้
มีกระดองด้วย
โอ้
อันนั้นวันแรกใช่
ข้างหลัง
แล้วก็ยืน
ไหมคะวันที่สองเดินอย่างนี้ค่ะท้องออกหลัง
ใช่
อย่างนี้แล้วก็พอเต้นก็ หนูแบบนั่งเต้นข้างรถบัมหรือเปล่า นึกออกไหมเราก็บอกว่าปรึกษาครู dance ด่วน
มันหนักมากอ่ะ
คือของคุณมีข้างในแต่คุณเอาใช้ร่างกายไม่เป็นพอใช้
คราวนี้
มันไม่มี
ร่างกายไม่เป็นเอาออกไม่ได้
กล้าม
แต่ตอนนี้เด็กดีขึ้น
ดีขึ้นดีขึ้น
<laughs> ดีขึ้นนะหลังจาก 2 วันอ่ะ เออเมื่อวานเซ็ก
เริ่มมีพลังเริ่มเดินเป็นแล้วเมื่อวัน
เห็น
เออที่ครูพูดว่าต้องเอาจริงอ่ะเพิ่งรู้ตัว
ก่อน
อ๋อ
จริงๆเขาเพิ่งรู้ตัว
ใช่เขาเพิ่งรู้ตัวเขาแบบตอนอยู่ในคลาส acting ตอนแรกๆจะปล่อยมุกเพื่อนทำอะไรซีเรียสหัวเราะ
อืม
แล้วพอหลังจากโดนเสียไปว่าแบบหันไปแบบขำอะไร
อืม อืม
ขำอะไรนักหนาไหนบอกสิขำอะไรนักหนาอะไรเงี้ยเธอไม่ได้ขำเลยเธอแค่ protect ตัวเองสมมติเราพูดไปทั้งตัว
อืมอืม
ตึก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 เลยแล้วก็แบบแล้วหลังจากนั้นพอเขาขำปุ๊บ <laughs> คือเราค่อยๆเตือนตัวเองเตือนตัวเองไปเรื่อยๆเลยแล้วก็ดีขึ้นหลังจากนั้นก็ตั้งใจเรียนในคลาส
ก็ต้องให้เวลาเขา
อัน
ใช่
เออใช่เราว่าเขาโอ
นี้เพิ่ง
มาจาก
เค
4 วัน
คนละที่
ใช
คน่ละที่คนละพ่อคนละแม่คนละ
ใช่ แต่เขาก็ดีขึ้น
แล้ว
background
อย่างเห็นได้ชัดนะ
ในกลุ่มเขาก็อาจจะเป็นแบบนี้ที่โรงเรียนนึกออกมาแล้วมันไม่โดน
เออ
มาช่างมัน
แต่ก็พูดถึงเรียนกับเมย์2 วันก็มีพลังเยอะขึ้น เห็นชัดเห็นชัดเห็น
อืมดี